อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ วันนี้นะครับเป็นบทเรียนของวันอังคารที่สิบสี่นะครับวันอังคารที่สิบสี่ เดือนสิบสองนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวิชาอัลกุรอานอ่านดุอาก่อนครับ ตะอาวุซ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมา นะครับก่อนเรียนนะครับให้นักเรียนทุกคนอ่านดุอานะครับอ่านดุอาก่อนนะอ่านดุอาทุกครั้งนะครับแม้ว่าเราจะเป็นการดูคลิปก็ตามนะครับดูคลิปแล้วก็อ่านดุอาอ่านดุอาเสร็จนะครับอ่านตามคุณครูนะครับ เอาอ่านดุอาครับ อ่านะครับทุกคนอ่านดุอาแล้วนะครับ เอาอ่านตามครูอีกทีนะครับ อาอูซุ นะครับอย่าให้ลมออกนะครับ อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม คุณครูสอบด้วยนะครับดังนั้นฝึกฝนบ่อยๆนะครับ ตัสมียะห์ บิสมิล บิสมิลลาห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมรอฮีม นะครับเอาฟังหะดีษสักหนึ่งหะดีษนะครับหะดีษเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะเป็นคำกล่าวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาจะถามด้วยนะครับว่าใครคือนบีของท่านถ้าเราไม่ศึกษาคำกล่าวของท่านนบีและนำมาสู่การปฏิบัตินะครับแน่นอนครับเมื่อถูกถามว่าใครคือนบีของท่านเราไม่รู้จักนบีเลยจากเรื่องใดๆนะครับและไม่เคยปฏิบัติตามท่านเลยแน่นอนครับคำถามนี้เราก็จะตอบยากนะครับตอบไม่ได้ด้วยซ้ำ อ่ะคุณค่าของอัลกุรอานนะครับ อ่ะสั้นๆนะครับ อันชัดดาดิบนีเอาซินรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มามินมุสลิมินยะคุซุ มัจญะอะฮูยะกเราะอุซูเราะตันมินกิตาบิลลาฮิ อิลลาวะกัลัลลอฮุมะละกัน ฟะลายะกรบุฮุ ชัยอุนยุซีฮิฮัตตายะฮุบบะ ฮัตตายะฮุบบะมะตาฮับบะมะตาฮับบะ รายงานจากท่านชัดดาดรอฎิยัลลอฮุบินเอาส์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่า มุสลิมคนใดที่เขาอ่านซูเราะห์ใดก็ตามจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์อัลกุรอานก่อนเข้านอน แน่นอนอัลลอฮ์ตะอาลาจะส่งมาลาอิกะฮ์หนึ่งท่านมาคุ้มครองเขาและจะไม่มีอันตรายใดๆเข้าใกล้เขาได้จนกระทั่งเขาตื่นนอน มีซูเราะห์ใดบ้างครับที่อ่านสั้นๆอ่านได้ง่ายๆนะครับ อ่ากูเอาสักหนึ่งซูเราะห์นะซูเราะห์อัลอิคลาสอ่าอะไรครับซูเราะห์อัลอิคลาส กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อะฮัด อัลลอฮุศศอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัด วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด อ่ะอายะห์ที่หนึ่งนะครับ ของวันนี้ก็คืออายะห์ที่ยี่สิบหกนะครับต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับจากคลิปที่แล้ว อ่ะดูครับเลขห้านะครับ ด้านล่างคุณครูมีวงกลมนะครับ วงกลมอ่านะครับ เห็นไหมครับวงกลมของคุณครูเดี๋ยวครูจะเลือกสีสวยๆสวยๆสีเขียวๆอ่าสีเขียวได้แล้วสีเขียว อ่ะ ลองดูสิครับ อ่าเห็นไหมครับเครื่องหมายมัดด้านบนนะครับ เลขห้านะ พบอ่าสวยงามสีเขียว จาซา จาซา นะครับอ่าคุณครูวงกลมให้แล้วนะครับเห็นไหมลูกศร จาซา อ่านะครับ ปุ๊บ ขีดสีแดงด้านล่างครับหลังตันวีนเป็นอักษรวาวเลขหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเลขหนึ่งหลังตันวีนเป็นอักษรวาวอิดดะกอมบะอันกุนนะ อ่านรวมคำหน่วงเสียง อ่าครูเขียนด้านล่างนะครับรวมคำยังไงลูกอ่า อ่า รวมกับวาวอ่านว่า เอา เห็นไหมครับเอาอ่า หน่วงเสียงนะครับเครื่องหมายหน่วงเสียงกลมๆ เอา วิฟากออ่าเลขสองด้านล่างสีเขียวด้านล่างนะครับตัวเล็กๆน่ะหมายถึงอ่านเสียงยาวนะครับ จาซา เอา วิฟากออ้าวนักเรียนอ่านครับ จาซา เอา วิฟากอ อ่านะครับสองครั้งแล้วนะครับอ่า ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับก็ให้ กดซ้ำนะครับฟังซ้ำดูอ่า โอเคครับไปอายะห์ถัดไป อายะที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะเห็นเครื่องหมายวงกลมไหมครับบนนูนตัชดีดอินนะ ฮุมาฮุมิฮุมุฮุมอิน นะฮุมอ่านะครับ ตรงนี้นะครับเลขสองด้านล่างสามตัวซ้อนเลยแสดงว่าอ่านเสียงยาวสองทั้งสามคำเลยนะครับ อ่าตอนนี้เห็นไหมครับอ่ากานูลา กานูลา อิน นะฮุมกานูลาอ่าครูแบ่งครึ่งให้แล้วนะครับต่อมาครึ่งหลังครับยารจู ยาวนะครับยารจู อ่าคำนี้เสียงสั้นครับ นะฮี นะฮิซาตัวฮะด้านบนสีแดงไหมครับคุณครูเน้นตัวนี้นะครับออกเสียงที่ลำคอฮี ฮีฮานะครับออกลมที่ลำคอด้วยฮาฮี นะฮิซาบา นะฮิซาบายารจูนะฮิซาบาซานะครับออกลมให้เยอะฮิซาบาเอาอ่านทั้งหมดครับ อิน นะฮุมกานูลายารจูนะฮิซาบาเอานักเรียนอ่านพร้อมครูเลยครับ อิน นะฮุมกานูลายารจูนะฮิซาบา อ่านะครับ เอาอายะถัดไปยี่สิบแปดนะครับ อ่า อายะนี้นะครับคุณครูทำสาม อ่าสามคำเลยนะครับสามคำ อ่ามาดูตัวด้านบนครับมีจุดด้วย ตัวลานนะครับตัวนี้ไม่ออกลมอาอูซูอ่าไม่ออกลมตัวนี้อ่านว่า ตัวลานนะครับเดี๋ยวครูใส่สระให้นะแป๊บหนึ่งนะครับอ่า มาแล้ว ใส่สระลา ลา นะครับวะกัซ ลาวะกัซลา บู วะกัซเว้นจังหวะด้วยนะครับตัชดีดวะกัซลาบู อีกครั้งนะลูกวะกัซลาบูอ่ะ ตอนที่สองครับ บิอายาตินา อ่ามีตัว เสียงยาวอยู่นะครับครูใส่เลขสองแล้วนะครับให้ตรงกับด้านบนเลยบีอาอ่า อัลกุรอานบางเล่มครับเขียนเหมือนด้านล่างสีแดงครับเห็นไหมครับใช้ฟัตฮะมุกอดดะรอบีอายาตินา บีอายาตินาอ้าวคำที่สามครับด้านหลัง อ่ากูใส่ฟัตฮะให้ตัวซานอีกนะครับ อ่าซา กิซา ตัวนี้ยาวนะครับมีอาลิฟอยู่ด้วยกิซา กิซาบา กิซาบา นะครับบา อ่ะ อ่านรวมเลยนะครับ วะกัซซาบูบิอายาตินากิซาบะเอาทุกคนครับอ่านพร้อมครูเลย วะกัซซาบูบิอายาตินากิซาบะ อ่ะตัวรานอย่าให้ออกลมแม้แต่นิดเดียวนะครับดังซก็ไม่ได้นะครับบางคนอ่านวะกัซซาวะกัซซาอย่าให้เสียงสั่นนะครับเสียงหยุดไปเลยนะครับ อีกครั้งนะครับพร้อมครูเลยอ่านครับหนึ่งสองสามวะกัซซาบูบิอายาตินากิซาบะ อ้าวอายะถัดไป ปุ๊บ อายะที่สิบเก้านะครับ อ่าดูด้านบนนะครับสีแดงลามตัชดีด นะครับเท่ากับลามสุกูลก็คือเวลาอ่านเนี่ยให้ยกลิ้นนะครับ วะกุล ละ วะกุลละกุล ยกลิ้นนิดนึงวะกุลละอ่าต่อมาครับชัยนะครับตรงนี้นะครับ เป็นยาลีนนะครับเป็นยาลีนย้ำว่ายาลีนก็คือมีสระฟัตฮะ พร้อมด้านหลังมียาสุกูล อ่ามียาสุกูล ฟัตฮะด้านหลังมียาสุกูล นะครับยาลีนให้อ่านเสียงนิ่มชัย ชัยอ่าต่อมาเลขสี่ครับตันวีนนะครับ ตันวีน ด้านหลังเป็นฮัมซะหรือว่าอาลิฟนะครับมีทั้งสองตัวเลยเห็นไหมครับเป็นข้อสี่อิซฮาร์นะครับอ่านชัดเจนไม่หน่วงเสียง วะกุลละชัยอิน วะกุลละชัยอิน อะ ตัวฮาสุกูลครับออกเสียงลมด้วย อะ อะนะครับครูเน้นนะครับใส่สีแดงให้แล้วด้านบนนะครับต่อมาเป็นตัวซอดนะครับซอดออกเสียงลมด้วยนะครับซอ ซอยอ่านะครับมีฟัตฮะด้านหลังมียาสุกูลครับตรงนี้ ซอยยาลินด้วยนะครับ อ่านเสียงนิ่ม อะซอย นาเสียงยาวนะครับ ฮูกิตา บา อีกครั้งนะครับอ่านพร้อมครูเลยครับอ่านทั้งหมดเลย วะกุลละชัยอินอะซอยนาฮูกิตาบา ฮูกิตาบา อ่ะดูตัวบาด้านหลังครับอ่าคุณครูผ่านมาหลายอายะแล้วเนาะไม่ได้แนะนำสระตันวีนนะครับนะตัวบาเมื่อเวลาอ่านหยุดเนี่ยให้อ่านเป็นเสียงยาวนะครับสีแดงเห็นไหมครับเท่ากับเห็นไหมครับบันอ่านหยุดว่าบานะเราหยุดตรงนี้นะครับหยุดตรงนี้ นะต้องใช้หลักการอ่านหยุดก็คือ สระมาแบบมารูปแบบนี้นะครับเหมือนที่ครูเขียนสีแดงด้านบนเห็นไหมครับ อ่ามารูปแบบตันวินอาลิฟมานะครับให้อ่านเสียงยาวบาครูก็ใส่เลขสองให้แล้วนะครับ เอาอ่านพร้อมกันอีกครั้งครับลูกพร้อมครูเลยนะวะกุลละชัยอินอะซอยนาฮูกิตาบะอีกครั้งครับ วะกุลลชัยอินอัฮศอยนาฮุกิตาบะ อ่านะครับอายะถัดไป ปุ๊บ อ่าสามสิบแล้วนะครับสามสิบแล้วนะครับ ปุ๊บแป๊บหนึ่ง อ่า ฟาซูกูนะครับหลังดอมมะมีวาสุกูนให้อ่านเสียงยาว ตัวลานอีกแล้วครับตัวลานนะครับผ่านมาหลายตัวแล้วนะอย่าให้ออกลมนะครับฟาซู ฟาซูตัวกอฟจำเสียงอ้วนๆกู กูอ่าครับออกที่ลำคอนะครับกู ฟาซูกู ฟาซูกูนะครับ ต่อมา ฟาลันอ่าหลังนูนสุกูนเป็นอักษรนูนนะครับ เป็นอิดดะกอมมาอัลกุนนะ นะครับข้อที่หนึ่งนะครับครูเขียนให้แล้วนะอ่านรวมคำหน่วงเสียงอ่าเขาเพิ่มตัชดิดมาให้ด้านหลังให้รู้ว่าอ่านรวมคำครูขีดเส้นแล้วนะครับ ฟาลัน นะ ฟาลัน นะอ่าซีนะตัวนี้นะครับที่เราจะต้องกัดฟันให้เสียงสั่นเล็กน้อยซี ซี ฟาลัน นะซี ดากุม ฟาลัน นะซีดากุมอ่ะ ต่อมาครับ อิลลาลาเขียนรูปแบบนี้อ่านยาวทุกตัวนะครับลามอาลิฟ อิลลายกลิ้นด้วยนะครับลามดัชดิดอิล อิลลา อาซาบา อิลลาอาซาบาเอาอ่านทั้งหมดครับ ฟาซูกูฟาลัน นะซีดะกุมอิลลาอาซาบา ฟาซูกูฟาลัน นะซีดะกุมอิลลาอาซาบา อีกทีครับเอาอ่านพร้อมครูเลยนะครับทุกคนดูในในโทรศัพท์นะครับ ฟาซูกูฟาลัน นะซีดะกุมอิลลาอาซาบา อ่าหมดนะครับ อ่าอายะถัดไป สามสิบเอ็ดแล้วนะอ้าวดูเหมือนเดิมครับ บนนูนตัชดีดนะครับครูใส่วงกลมมาแล้วนะครับเครื่องหมายหน่วงเสียงนะครับ ต่อมานะครับลามสุกูนะครับลามสุกูนะครับเขียนด้านล่างเนาะด้านบนดีกว่า อ่าปุ๊บตัวนี้ลามสุกูลยกลิ้นนะครับ ลิล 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 อิน นาลิล อิน นาลิล มุตตะกีเสียงยาวนะครับมุตตะกี อ่าทีนี้ก็มีเสียงสั้นนะครับเสียงสั้นนี้อ่านต่อเนื่องเลย นามาฟา นามาฟา ตัวสุดท้ายครับเสียงสั่นนะครับซา ซาอ่านยาวนะครับอ่านหยุดด้วยเสียงยาวซา เอาอ่านทั้งหมดครับ อินนะลิลมุตตะกีนะมะฟาซา อีกครั้งครับ อินนะลิลมุตตะกีนะมะฟาซา อ่านะครับเอาหมดนะครับอายะนี้อายะถัดไป สามสิบสอง อ่า เป็นตัวฮาอีกแล้วนะครับตัวฮาตัวแรกเลยข้างบนสีสีแดงนะครับหมายความว่าตัวนี้เราจะต้องเน้นนะครับ ฮา ฮาอ่ามีเครื่องหมายมัดนะครับยาวห้านะ ฮาดา ฮาดา ยาวให้สุดเสียงเลย ฮาดา อ่าเสียงสั้นนะครับกี่ตัวครับหนึ่งสองสาม อ่าอีกอวะ อีกอวะ อะ อีกอวะอะ ฮาดา อีกอวะอะ นาบะอีกครั้งครับ ฮาดา อีกอวะอะนาบะอ้าวอ่านพร้อมคุณเลยครับ ฮาดา อีกอวะอะนาบะ อ่าอายะถัดไป สามสิบสามครับ อ่าวะกะวะเสียงยาวนะครับ วะกะวะอ่าต่อมาตัวไอนะครับตัวไอนี่ออกกลาง นะครับ ให้เราออกกลางลำคอนะครับ อ่า ไอ วะกะวะเสียงสั้นนะครับไอบะ อัต ไอบะ อัต วะกะวะไอบะอัต วะกะวะ ไอบะอัตรอรอฟัตฮะเสียงหนารอบะ รอบะนะครับรอบะ วะกะวะไอบะอัต รอบะ อ่าแป๊บหนึ่งครับลูก อ่า อ้าวต่อมาครับอายะที่สามสิบสี่ครับ อ่าวะกะ วะกะอย่าหนักนะครับฮัมซาเนี่ยให้เสียงเหมือนกับเราออกสระอะเลย วะกะ อ่าหลังตันวีนะครับมีตัวซีนมีตันวีนะครับด้านหลังเป็นตัวด้านนะครับด้านอยู่ในข้อที่ห้าตาซาจิมด้านข้อที่ห้าครับใส่เลขห้าให้แล้วนะอ่านเสียงกึ่งงองูนะครับออกเสียงงองูนิดนึง ซา ปล่อยเสียงออกทางปากนะครับขึ้นโพรงจมูกเล็กน้อยซา วะกะซา ดิฮากอ วะกะซัน ดิฮากอ กอ วะกะซันดิฮากออ่าอายะนี้ไม่ยากนะครับ แค่หน่วงเสียงให้เป็นนะครับตัวข้อห้านี่หน่วงเสียงนะตรงนี้นะ โอเคครับ อายะสุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับ นะยาวไม่รู้กี่ตัวเลยลูกจ๋านะครับ ลาลามอลิฟลา ยัสมาอู ลายัสมาอู นะฟีฮา อ่านะครับ ลายัสมาอูนะฟีฮา แล้วอ่าเลขหนึ่งอีกแล้วครับเลขหนึ่งตันวีนหลังตันวีนเป็นอักษรวาวนะครับคุณครูขีดให้แล้วครับทำความเข้าใจด้วยนะครับหลังตันวีนเป็นอักษรวาวนะครับไม่ใช่อาลิฟนะครับอาลิฟมันไม่มีสระนะครับแต่วาวมีสระก็เลยนับวาวนะครับอิดดะกอมอัลงุนนะ นะครับเหมือนกับอายะที่ยี่สิบหกเมื่อกี้นะครับวาวรวมคำวาว หน่วงเสียงวาว วะ ลาวาว วะลา ลาวาวะลา กิซาบะอย่าให้ลมออกนะครับกิซาบะเอาอ่านทั้งหมดครับ ลายัสมะอูนะฟีฮาลาวาวะลากิซาบะ ลายัสมะอูนะฟีฮาลาวาวะลากิซาบะเอาอ่านพร้อมพูดอีกทีครับ ลายัสมะอูนะฟีฮาลาวาวะลากิซาบะ ศอดะกัลลอฮุลอาซีม อ่านะครับมาชาอัลลอฮ์จบลงไปนะครับสิบอายะห์นะครับหลังจากนี้เราจะไป ประมาณสิบอายะห์นะครับบางสัปดาห์นะครับที่คุณครูให้อ่านสดก็จะอ่านแค่ห้าอายะห์นะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนักเรียนนะครับพยายามฝึกฝนด้วยนะครับสิบอายะห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็จะเรียนต่อไปนะครับสัปดาห์หน้าถัดไปห้าอายะห์นะครับสัปดาห์หน้าเป็นการอ่านสดด้วยนะครับสิบอายะห์นี้นะครับก็แค่นักเรียนฝึกอ่านให้คล่องนะครับไม่ต้องส่งคลิปนะนะครับแต่คนที่ไม่ได้เข้าเรียนวันนี้นะครับ ให้ ฝึกอ่านเสร็จนะครับแจ้งชื่อมานะครับใต้คลิปแจ้งชื่อใต้คลิปคุณครูก็จะบันทึกการส่งงาน ดูคลิปคือคืองานนะครับใครไม่ดูคลิปไม่พิมพ์ชื่อนะครับก็ให้แจ้งไลน์ส่วนครูครับ ให้แจ้งยังไงครับ แจ้งว่าผมอ่านได้แล้วครับ ถ้าดูคลิปแล้วอ่านไม่ได้ ให้ดูอีกที อ่า ดูจนอ่านได้ แล้วก็แจ้งชื่อว่าครูครับ ผมอ่านได้แล้วครับ ผมอ่านได้แล้วค่ะ นะถ้าดูคลิปแล้วยังอ่านไม่ได้ครับ ไม่ต้องแจ้งชื่อมานะครับ อ่า มันเป็นการฉ้อฉลตัวเองนะครับ เวลาสอบ อ้าวครูครับ ผมอ่านไม่ได้ครับ อ้าว เสียเวลามาหนึ่งเทอม ครูไม่เสียหรอกครับ แต่เธออะครับเสียนะครับ เพราะเธอไม่ได้ฝึกนะครับ เราเรียนสัปดาห์ละคาบ ดังนั้นครับ หาเวลาฟังทุกวัน หาเวลาว่างๆมานั่งฝึกอ่านนะครับ ถ้าไม่ไหวไม่รอดจริงครูครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ แจ้งคุณครูมา เดี๋ยวครูจะดึงเข้าอีกกลุ่มหนึ่ง อ่า กลุ่มนั้นก็คือกลุ่มอ่านไม่ได้ อ่านวันละน้อย อ่านวันละนิดนะครับ แต่ก็สอบอ่านเหมือนกัน อ่า แต่คนละแบบนะครับ แบบของเราคือสอบในอัลกุรอาน แบบของเขาเป็นคำที่ครูเขียนขึ้นมาเป็นแบบฝึกนะครับ อ่ะ สัปดาห์นี้แค่นี้ครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์